น้ำตาแห่งเขาพระวิหาร ประเทศเขมรตั้งแต่ได้รับอิสรภาพจากประเทศฝรั่งเศสเมื่อปี 2496 ที่เต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจ เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ก็เข่นฆ่ากันเอง จนมาถึงการครองอำนาจอันยาวนานของตระกูลฮุน ถ้าพวกเรามองประวัติศาสตร์ จะเข้าใจว่าพวกนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรเลย กลวิธีที่มารุกรานประเทศไทย ก็ยังคงเหมือนเดิม การกระทำชาตินิยมที่ใส่ร้ายประเทศอื่น เพื่อให้คนในประเทศชื่นชมผู้นำของตนเองก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และโมเดลหนึ่งที่ได้ถูกนำมาใช้ในขณะนี้คือโมเดลเขาพระวิหาร หลายท่านคงสงสัยว่า ประเทศยากจนแห่งนี้จะอยากได้ปราสาทไปทำไม แล้วพอได้ไปแล้วก็ไม่เห็นจะดูแลอะไรเลย นั่นเป็นเพราะความอยากได้อำนาจของผู้นำที่ต้องรักษาไว้ให้ได้คะแนนชาตินิยม เจ้าสีหนุจึงคิดแผนการในการเรียกคะแนนนิยม เพราะจริงๆ เจ้าสีหนุต้องขึ้นครองราชย์แต่ท่านยอมสละราชสมบัติให้พระบิดา แล้วตัวเองมาเล่นการเมืองแทน เขาพระวิหารจึงถูกนำมาเป็นเครื่องมือในการเรียกคะแนนนิยม จนทำให้เขมรนำเรื่องนี้ไปฟ้องศาลโลกว่า ปราสาทเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา ทั้งๆที่ลักษณะภูมิประเทศเป็นของไทยอย่างชัดเจน แต่เขมรก็เป็นฝ่ายชนะ เป็นการชนะที่ไม่ชอบธรรม แต่เป็นเพราะความซ่อนเร้นทางอำนาจและผลประโยชน์ที่ในสมัยนั้น ก็มีมหาอำนาจได้แก่อเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส อยากให้กัมพูชามีรูปแบบการปกครองแบบตน จึงอยากเอาใจเจ้าสีหนุ ผู้นำเขมรที่เป็นประเทศใหม่ ให้มาอยู่ข้างประชาธิปไตย ซึ่งในสมัยนั้นเขมรอยู่ติดเวียดนามและอิทธิพลจากสหภาพโซเวียต ประกอบกับเจ้าสีหนุก็สนิทสนมเป็นพิเศษกับทางฝั่งยุโรปฝรั่งเศส ไม่เช่นนั้นจะไปขอให้เขมรได้รับเอกราชได้อย่างไร และนี่คือเกมที่ผู้นำเขมรชอบใช้ ชอบที่จะเชื่อมโยงกับพื้นที่ทับซ้อน เชื่อมโยงกับดินแดน แผนที่ เชื่อมโยงกับปราสาทโบราณตามแนวชายแดน ชอบอ้างว่าเป็นของตัวเองเสมอ เพราะพวกเขาจะชนะ และได้ใจประชาชนภายในประเทศ ถึงแม้จะรู้ทั้งรู้ว่ามันคือสิ่งไม่ถูกต้องก็ตาม ป้าอ้อยขอย้อนรอยเหตุการณ์นี้ก่อนนะคะ ความขัดแย้งเรื่องปราสาทพระวิหารมีจุดเริ่มต้นย้อนไปถึงสมัยอาณานิคม ในปีพ.ศ. 2447 สยามทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศส โดยใช้สันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งพรมแดน ซึ่งจากหลักการนี้ ปราสาทพระวิหารควรอยู่ในดินแดนของไทย อย่างไรก็ตามปีพ.ศ.
2450 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สยามได้ลงนามในสัตยาบันกับปทนฝรั่งเศส เพื่อแลกเปลี่ยนดินแดนเสียมเรียกพระตะบองและศรีโสพล ให้กับฝรั่งเศส แลกกับการได้ตราดและดินแดนทางซ้ายของแม่น้ำเลยกลับคืนมา ต่อมาปีพ.ศ. 2451 ฝรั่งเศสได้จัดทำแผนที่ขึ้นฝ่ายเดียว โดยไม่ได้ใช้สันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งพรมแดน ทำให้ปราสาทพระวิหารในแผนที่อยู่ในดินแดนของกัมพูชา รัฐบาลสยามในเวลานั้นไม่ได้คัดค้านแผนที่นี้เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาและรักษาความสงบเรียบร้อย ปกป้องเอกราชและอธิปไตยของประเทศไว้ให้ได้มากที่สุด ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ประเทศไทยได้ทำสงครามอินโดจีน และสามารถยึดดินแดนไทยเดิมกลับคืนมาได้ รวมถึงปราสาทพระวิหารด้วย แต่ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองไทยต้องคืนดินแดนดังกล่าวให้แก่ฝรั่งเศส ตามข้อตกลงกับฝ่ายสัมพันธมิตร อย่างไรก็ตาม หลังการรัฐประหารในปีพ.ศ. 2490 รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ส่งทหารเข้าไปยึดปราสาทพระวิหารอีกครั้ง คดีปราสาทพระวิหารในศาลโลกพ.ศ. 2502 ถึง 2505 เมื่อกัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสได้ 6 ปี ในวันที่ 6 ตุลาคม 2502 พระเจ้านุโรดมสีหนุแห่งกัมพูชา ได้ยื่นฟ้องร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ให้ไทยคืนปราสาทพระวิหาร ให้แก่กัมพูชา รัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้แต่งตั้งหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทเป็นทนายฝ่ายไทย 15 มิถุนายน 2552 ศาลโลกได้มีคำตัดสินด้วยคะแนน 9-3 ให้ตัวปราสาทพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา ไทยต้องถอนกำลังทหารและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดออกจากปราสาท เหตุผลสำคัญของศาลคือ ไทยไม่คัดค้านแผนที่ที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้นในปีพ.ศ. 2458 จึงถือว่าการนิ่งคือการยอมรับ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียว ประเทศแรก และประเทศสุดท้ายที่โดนกระทำอย่างอัปยศเช่นนี้ และรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ก็ได้สงวนสิทธิ์ในการเรียกร้องเขาพระวิหารกลับสู่อ้อมอกไทย ไม่วันใดก็วันหนึ่ง สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ไม่ใช่การนิ่งคือการยอมรับ แต่มันคืออำนาจและผลประโยชน์ที่อยู่เหนือความยุติธรรม แม้คำตัดสินจะให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่ศาลโลกไม่ได้วินิจฉัยเกี่ยวกับดินแดนโดยรอบปราสาททางทิศเหนืออย่างชัดเจนทำให้ไทยยังคงอ้างสิทธิ์ในพื้นที่โดยรอบ และยืนยันว่าเขตแดนในบริเวณนั้นยังไม่ได้ปักปันอย่างเป็นทางการ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความตึงเครียดและความพิพาทดำรงอยู่ต่อมา จนมาถึงปี 2565 นี้เขมรก็ท้าให้เราไปศาลโลก แต่พวกเขาลืมอะไรบางอย่างว่า โลกปัจจุบันไม่ใช่โลกสมัยเมื่อ 60 ปีที่แล้ว เป็นโลกแห่งเทคโนโลยี ความโปร่งใส ความเป็นสากล ทุกอย่างเชื่อมโยงสื่อสารถึงกันหมด ศาลโลกจะมาตัดสินโดยอ้างแผนที่ที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้นฝ่ายเดียว โดยไม่ได้ลืมตาดูลักษณะภูมิประเทศเหมือนในสมัยก่อนนั้นมันไม่ได้ ศาลโลกจะได้รับการประณามจากชาติต่างๆ ทั่วโลก เทคโนโลยีสมัยปัจจุบันมันพิสูจน์ได้ดีที่สุด มันก็ชี้ชัดว่าเขาพระวิหารคือของไทยโดยชอบธรรม ทางขึ้นก็อยู่ฝั่งไทย เขาใช้สันปันน้ำกั้นดินแดนอย่างชัดเจน แล้วเขาพระวิหารจะไปขึ้นทางเขมรได้อย่างไร เห็นไหมว่าใครจะไปเที่ยวเข้าไปทางเขมรก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นไป มีใครเขาทำกันบ้างเล่า เพราะคำตัดสินที่อัปยัตินั้น ไทยเราควรจะทวงคืนเขาพระวิหาร เพราะการตัดสินเมื่อปี 2552 ไม่ได้ยืนหลักบนเขตแดน แต่ยืนอยู่บนหลักของมหาอำนาจของโลก อเมริกา ฝรั่งเศส อังกฤษ ที่ตุลาการไปตามโควต้ามหาอำนาจ มันคือการโหวตด้วยเสียงส่วนใหญ่ ไม่ใช่ยืนอยู่บนหลักสากลจากสันปันน้ำหรือบนหลักเทคโนโลยี นี่คือหนึ่งในตราบบาปของศาลโลก และถ้าไทยไปศาลโลกอีกครั้ง ศาลโลกก็ควรที่จะพิจารณาคำตัดสินนี้ใหม่ ให้เป็นไปตามหลักสากลและอารยประเทศที่เขาทำกัน ไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของศาลโลกก็จริง แต่คดีเขาพระวิหารมันเป็นคดีต่อเนื่อง ไทยมีสิทธิ์และควรที่จะใช้สิทธิ์นี้ ในการนำเขาพระวิหารกลับคืนสู่ผืนแผ่นดินไทยสักที